โอเค ตอนนี้มานั่งพักที่ ก็เจอกับแขกรับเชิญเราอีกแล้ววันนี้
สวัสดีค่ะ
<laughs> วันนี้เราพามาตลาดอะไร South Melbourne นะคะ
อืมซอ Melbourne
ก็คือแบบอารมณ์เหมือนจตุจักรบ้านเราได้ไหมอุ้ยเนี่ยมีแบบคอนโดมงคอนโดเมลใดๆเอ่ยก็ใจกรุอร่อยไหม
อร่อยอ่ะ ดูดีกว่าจตุจักรบ้านเรา
<laughs> อยากซื้อให้บูมบูมอยากซื้อให้บูมบูมอยากซื้อให้บูมบูมคิดถึงบูมบูมมากอร่อยมากเลยเหรอ อันนี้ยังไม่ได้กินเลยอ่ะ
อืมหนูว่าหนู
เมื่อกี้เพิ่งผ่านแบบโซนที่เป็นของกินมานะคะ ก็จะมีพวกอาหารทะเล พวกเนื้อ พวกอะไรเงี้ย อุ้ยตรงนี้มีแว็กคิวด้วยอะแต่ว่านะคะให้เห็นแบบ ด้านหลังอะไรเงี้ย เครื่องประดับเอยอะไรเงี้ย ดีก็โดนขนมไปแล้วเรียบร้อยเพราะว่าเป็นสายขนมมาอัปเดตเรื่องราวต่อเนื่องที่ ขนม
พาทัวร์ตลาดแบบฉบับสิรินภานะคะ นี่ก็เป็นตลาดบ้านเขาเป็นตลาดของ Melbourne เด้อนี่ก็มีผักอะไรอย่างงี้ แล้วก็หัวบีทรูทมีไข่ มีแบบ แยกเป็น section แบบเรียบร้อยนะคะ เออ แต่ราคาก็ถูก เอาจริงๆก็ถูกกว่าโคนะ เออแต่ก็เดี๋ยวจะไปช้อปปิ้งแล้วได้มะเขือเทศมาหนึ่ง อันหนึ่งละ เดี๋ยวกลับบ้านแล้วจะรีวิวให้ดู เนี่ยอะโวคาโด เยอะแยะมากมาย ราคาก็ดี
โอเคตอนนี้มานั่งพักที่ด้านหลังตรงแถว
เลิศ
food hall แดดมาแล้วเราต้องทำเวลา โอเค เราจะมาพูดกันต่อเรื่องการที่เรามาถึงสนามบินใช่ไหม แล้วเราก็ take อะไรกันต่อ หลังจากมาถึงสนามบินตอนเช้าจีจี้นั่งอะไรเอ่ย
อ่าเพื่อนแม่มารับค่ะ
เพื่อนแม่มารับ คนนี้ก็คือแบบชิลใช่ไหม
ใช่ อืมเป็น host เก่าแม่ที่เคยอยู่ที่นี่เขาก็มารับค่ะไปพักบ้านเขาก็เลยแบบชิลๆสบาย
เออเขาก็มารับ เอออันนี้คือแบบ in case ที่แบบมีคนรู้จักเนาะ
ๆอืม
มาถึงช่วงเย็น ช่วงค่ำเลยแหละ 3 ทุ่ม เราก็ มันจะมีเพจของ เอ้ย มันจะมีเขาเรียกอะไรอะ ไลน์กลุ่ม เขาจะมีคนที่เขามารับแบบรับส่งสนามบิน เราก็สามารถดิวกับเขาในไลน์ แต่ว่า รูปไลน์อะ จากคลิปเก่าคือ insert รูปไม่ได้ คลิปนี้ก็น่าจะ insert ได้ แต่ก็จะมาโพสว่าแบบมีรับส่ง คนจากสนามบินไป ไปที่ต่างๆอะไรเงี้ยเออเราก็ไปคุยกับเขาได้เลยว่าเราแบบมีที่พักอยู่ตรงไหนอยู่ใน CBD ไหมหรือว่าอยู่นอกเมืองเขาก็จะคิดราคาตาม rate อะไรเงี้ยเออแล้วก็ของเราอ่ะมาถึงคือมันก็อุ่นใจตรงที่แบบเออเราจองมาแล้วแล้วเราก็ได้ขึ้นรถเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นรถตู้ก็ดีที่ไม่มีคนรู้จักแบบจีจี้เนาะก็จะเป็นอารมณ์แบบ นั่ง Skybus Skybus มันจะมีแบบป้ายแบบบอกทางเลยว่า Skybus เข้าเมืองเขาก็จะมาจอดที่
จะมีทุก
เออเขามา
จะมีทุกๆ 15 นาที
เออ15 นาทีใช่ไหม
ใช่
รถหมดประมาณ ตี 1ไหมไม่แน่เออไม่แน่ใจ
อันนี้ไม่แน่ใจว่าหมดเมื่อไหร่
อันนี้ไม่แน่ใจว่ารถหมดตอนไหน แต่รู้แค่ว่าถ้าเราขึ้นSkybus อะมันจะไปจอดที่ Southern Cross Southern Cross ก็จะมีพวก transportation ต่างๆ มันก็จะมีพวกรถไฟ รถใกล้ๆถ้าตรงนั้นมันจะมี tram แบบเป็นสายสายแบบ996กับ86
อืมคุณก็จะเข้าในเมือง
ที่มันจะ ต่อไปได้ แต่ซึ่งอันนี้ก็ หลังจากจบจาก Skybus เรียบร้อยก็ขึ้นอยู่กับคุณต้องใช้ Google Map ในการนำทางต่อปัจจุบันถึงแม้ว่าจะมาอยู่แบบสักพักแล้ว Google Map ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ฝึกดูมาจากที่บ้านก็ได้ ฝึกดูมาจากที่แบบเออที่ไทยอะไรเงี้ยว่าแบบต้องดูยังไงขึ้นยังไงเออแล้วก็ไอ้ที่สำคัญคือ มันจะเป็นไอ้ตัวแอปอะมันจะมีแบบเดิน จะมีแบบตัวรถ แล้วก็จะมีแบบเป็นรูปแบบรถโดยสารอะไรเงี้ยเออตรงนั้นก็สำคัญ ถ้ามาถึงที่เนี่ย ก็จะมันไม่ยากหรอก มันก็ เสียง <laughs> โอเค เออ มันก็ไม่ยากหรอก ก็เดี๋ยวมาอยู่ก็จะค่อยๆรู้ว่าแบบเออเราต้องดูสายไหนดูยังไงอะไรเงี้ย แล้วโดยรวมก็การเดินทางสรุปไม่มีอะไรยากค่ะ ถ้ามาถึงที่ Melbourne แล้วมันก็โอเค
ก็จบคลิปไว้เท่านี้นะคะ ของวันนี้ก็คือต่อให้แล้วจาก part ที่แล้วแล้วก็คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็มารอติดตามชมกันนะคะว่าจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรเรื่องบ้านเรื่องงานเรื่องโอ้โห เออจริงๆมีเรื่องหลายเรื่องอยากเล่าหรือว่าใครอยากฟังเรื่องเล่าว่าแบบเจออะไรมาบ้างอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวจะมาเมาท์มอยให้ฟังนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ให้หน่อยก็ได้นะคะ ก็จะขอบคุณมากๆวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย